มีรุ่นไหนแนะนำไหมผมอยากให้ฝากสักห้ารุ่นแล้วกันนะฮะถ้าเกิดว่าแบบอาจจะซื้อเนี่ยช่วงปีหน้าเนี่ยฮะ
ถ้าความคุ้มค่าผมยังให้ Tesla อันดับ หนึ่ง อีกตัวหนึ่งนะที่น่าสนใจเลย นี่ต่างจังหวัดซื้อได้เพราะว่า เอ็ม จี ก็เห็นเยอะอยู่ เอ็ม จี สี่
สวัสดีครับผมกันเลสซิ่งนะครับวันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของรถที่น่าใช้แบบมากๆในทัศนะของคุณลิงก์จากช่องลิงก์ไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวพาไปพูดคุยกันเลยนะครับ มีรุ่นไหนแนะนำไหมผมอยากให้ฝากสักห้ารุ่นแล้วกันนะฮะถ้าเกิดว่าแบบอาจจะซื้อเนี่ยช่วงปีหน้าเนี่ยฮะมีรุ่นไหนน่าซื้อไหมในในในสายตาของคุณลิงก์เนี่ยฮะสักห้ารุ่นมีรุ่นแนะนำไหมครับ
อันนี้เฉพาะ อี วี หรือว่ารวมครับ
อ่ารวมเลยฮะรถน้ำมันรถกระบะได้เลยครับ ในปีหน้านี้
อ่า ต้องแบ่งยังไง แบ่งกรุงเทพไหมครับ หรือว่าภาพรวมทั้งหมดทั่วประเทศเลย
อืมเนาะผมว่าอย่างงี้เหมือนกันเออก็แบ่งแบ่งเป็นกรุงเทพแล้วกันนะครับแล้วก็ทางด้านต่างจังหวัดแล้วกันครับถือว่าเป็นคำแนะนำของของคนที่ได้ไปสัมผัสของผู้ใช้จริงมาถือว่าถือว่าสัมผัสแบบหลายคนด้วยนะครับ
ถ้า ณ ตอนนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งมัน มันก็บอกไม่ได้เนาะ เพราะว่าปีหน้าเนี่ย เท่าที่ผมรู้เนี่ย มันจะมีรุ่นที่น่าสนใจคือ AION ยู ที ซึ่งผมไม่รู้ว่าเขาจะมาทันหรือเปล่า หรือ หรือจะยังไง หรือจะมาปลายปีหรืออีกปีหนึ่งเลย ก็เลยบอกไม่ได้ แต่เอาแค่ ณ ตอนนี้ที่มีขายในไทยนะครับ นี่คือธันวาเนาะ ปี หกเจ็ด ที่จะใช้ได้ถึงประมาณปี หกแปด กรุงเทพก่อนแล้วกันนะ ห้า อันดับที่ผมเห็นนะ รถที่คุ้มค่าเลยเนาะ เอ่อ อันนี้รวมเรื่องราคาไหม หรือ
ได้ได้ครับเอาแบบความคุ้มค่าราคาน่าซื้ออะไรประมาณนี้ได้เลยครับ
ราคาน่าซื้อถ้าแบบเงินไม่ ไม่ใช่ตัวตั้งนะครับ
ใช่ใช่ครับ
อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ ต้องบอกก่อน ความเห็นส่วนตัวจากผมเลย ถ้าความคุ้มค่าผมยังให้ Tesla อันดับ หนึ่ง ราคามันล้านก็จริง แต่ถ้าเกิดคุณได้ใช้จะรู้สึกว่าสิ่งที่เขาให้มาเนี่ย มัน มันไม่แพงเลยนะ ผมพูดตรงมันไม่แพงเลย แต่แค่ราคาที่มันขายตอนเนี้ยมันแพงเฉยๆ เรารู้สึกว่าเราจับต้องยาก อืม
ครับ
อ่ะ อันนี้ไม่รวมค่าประกันอะไรนะ เราแค่รถที่น่าใช้เท่านั้นนะครับ อันดับ หนึ่ง Tesla เลย
ครับ
อ่า
ให้อันดับหนึ่งเลยเหรอครับ
ใช่ๆ นี่เทพ
โอ้โฮครับ
อ่า นี่ไฟฟ้าแล้วก็น้ำมันรวมนะฮะ อันดับ สอง ที่รอง รองลงมานะครับ ผมมองเป็นพวก Dolphin
อืม
ด้วยราคาณตอนนี้นะ ห้าแสน นะ ตัวเริ่มต้นเนี่ย ห้าแสน
ครับ
ห้าแสนสี่ ไหม ประมาณนั้นแหละ เออ ห้าแสนสี่ อะ
อ่าห้าแสนหกครับห้าแสนหก
ประมาณนั้นแหละ
ครับ
ผมว่าคุ้ม คุ้มสุดละ อืม ลองมาตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้จะให้เป็นตัวไฮบริดตัวที่สาม ตัวที่สามก็จะเป็นไฮบริด ก็คือผมมอง เอ็ม จี สาม นะ
อืม เอ็ม จี สาม Hybrid Plus นะครับ
เออ คุ้ม อันนี้เท่าที่ผมได้ลอง test มานะ ผมว่า หนึ่ง ไม่ขี้เหร่ แต่มันก็มีข้อจำกัดอย่างหนึ่ง เท่า เท่าที่สัมภาษณ์คนใช้มานะ คือตอนนี้ต้องยอมรับว่า เอ็ม จี อะเป็นรถที่ดี แต่อาจจะติดเรื่องของศูนย์บริการ ซึ่งเรียกว่ามัน มันแก้ไม่จบทุกที่ ผมก็จะแนะนำทุกคนนะว่าเฮ้ยลองไปดูในกลุ่ม เอ็ม จี ก่อนแล้วก็ลองดูว่าศูนย์แถวบ้านเราอะเขาแก้จบไหมถ้าแก้จบเคลมไวซื้อได้เลยแต่ถ้าเกิดไกลจากบ้านอีกสักสิบโลไปไหวไหมเวลาเราต้องซ่อมหรือต้องเคลมอะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็เรียกว่าได้อยู่นะแต่ถ้าเกินไปสักยี่สิบโลผมรู้สึกมันเริ่มเหนื่อยเกินไปแล้วไม่ค่อยแนะนำคือจะบอกว่า
อืม
เอ็ม จี ทุกวันนี้เนี่ยมันก็พัฒนามาเนาะอยู่กับเราอยู่ประเทศไทยมาสิบปีแล้วมันก็พัฒนามานะปัญหาก็แทบจะไม่ค่อยเห็นเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยเห็น เอ็ม จี ขึ้นสไลด์นะที่เท่าที่เห็นมาอ่าไม่เหมือนยุคแรกๆที่เรายังมีภาพจำว่าขึ้นสไลด์ถูกไหม
ครับ
เอออะไรเงี้ยอันนี้ตัวที่สามนะ เอ็ม จี แต่ก็มีตัวน่ากลัวในปีหน้าก็คือที่เรารู้กันนะก็อาจจะมี เอ ที Hybrid เข้ามาแต่ทีนี้เนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าจะมาไม่มาเพราะฉะนั้น เอ็ม จี สาม ตอนนี้เป็นตัวเลือกที่สาม
อืมแต่ถ้าเกิด Ativ มาจะให้ Ativ มาแทน เอ็ม จี สาม ไหมครับก็หรือรอคุณดูก่อน
ผมว่าสูสีคู่คี่ผมให้อันดับสาม สองตัวได้ไหมมันน่าใช้ทั้งสองรุ่นเลย
อืมได้ครับได้อันดับสามก็ถ้า Ativ มานะฮะแล้วเป็นไฮบริดซัดกันได้เลยกับ เอ็ม จี สาม ใช่ไหมครับ
ใช่ซัดซัดกันได้เลยผมให้เลยนะเพราะว่ามันก็คนละทรงอะเนาะสี่ประตูกับห้าประตูอืมคนละทรงแต่การขับขี่ผมว่า เอ็ม จี ไงกินขาดแน่ๆ Toyota เขาก็คงเป็น Toyota อยู่ดีอะที่เรารู้กัน <chuckles> คือมันกลางๆอะคือ Toyota ต้องบอกว่ามันมีความเป็นกลางๆมันไม่สุดไงอืมประมาณนั้นครับแล้วก็อันดับสี่นะฮะก็ผมให้ตัว City Hybrid อาจจะติดเรื่องราคาแต่ก็ยังเป็นรถที่น่าใช้อยู่ซึ่งเราก็รู้อาการประจำรุ่นของมันอะเนาะแต่ว่ามันก็ยังเป็นรถที่น่าใช้อืม
ครับก็ถือว่าสมรรถนะเอ่อสู้ได้แต่ติดราคานิดนึงแค่นั้นเองใช่ไหมครับ
ใช่ก็ราคามันก็สูงไปอะอย่างที่บอกคือตอนนี้เราพยายามไม่พูดราคานะแต่เดี๋ยวก็จะมีคนค้านมาเรื่อยๆแหละผมก็เลยต้องย้ำมานิดหนึ่งว่า City ยังน่าใช้ติดเรื่องราคาอืมอันดับที่ห้าผมยังนึกไม่ออกอะคืออันดับห้านี้ต้องบอกเลยว่ามันมีเยอะมากเยอะจนแบบมันหลายรุ่นน่ะมันใช่คือมันมันไกล่เกลี่ยไล่เลี่ยอันนี้ความชอบส่วนตัวความคิดเห็นตัวเองแล้วกันเนาะผมเอาความอันดับห้าเป็นความชอบตัวเองแล้วกัน
ครับ
Aion V
อืม
คุ้มสุดถ้าใครซื้อในงานแล้วได้ราคา เก้าแสน ไม่ถึงล้านอะผมบอกเลยว่าคุ้มมากอะรุ่นรุ่นนี้นะ Aion V นะอืม
ครับอันนี้คือกรุงเทพใช่ไหมครับ
ใช่
เอ่อต่างจังหวัดจะให้ list นี้เลยไหมฮะอันดับแนะนำอันดับนี้เลยไหมหรือว่ามีปรับเปลี่ยน list ต่างหากครับ
สับเปลี่ยนครับคือต่างจังหวัดเนี่ยอย่างที่บอกนะผมก็ไม่รู้หรอกว่าบางคนอาจจะอยู่เชียงใหม่อยู่ที่เมืองอาจจะแบบเป็นเมืองท่องเที่ยวเมืองหัวใหญ่เนาะเชียงใหม่ภูเก็ตสุราษฎร์อะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้แต่เรามองภาพรวมเลยซึ่งเราบอกไม่ได้บางคนอาจจะอยู่เช่นอาจจะเป็นเมืองรองอุทัยหรือเป็นอุตรดิตถ์ที่เป็นเมืองรองเพราะฉะนั้นมันความแตกต่างห้าอันดับจะไม่เหมือนกันคืออันดับแรกอะผมให้เป็นพวกไฮบริดก่อน
อืม อืมอันดับหนึ่งให้เป็นไฮบริดเลยนะครับ
ไฮบริดนี่ผมก็ยังคงให้ผมว่าให้ Honda นะไม่ใช่ เอ็ม จี เพราะว่าผมมองภาพรวมเรื่องของศูนย์บริการ อา คือถ้ามันมี Ativ มาผมให้ Ativ อันดับ หนึ่ง เลย
อืมครับ
คือตอนเนี้ยอันดับ หนึ่ง นะ ผมมี City Hybrid กับ Yaris Cross อะ ได้ไหม มันคู่ ๆ กันอะ
โอ้โฮได้เลยครับขวัญใจผมเลยนะรถ Yaris Cross เนี่ยครับ
ใช่ มัน มันคู่ ๆ กันครับ อืม แต่เมื่อกี้ถ้าย้อนไปกรุงเทพอันดับ สี่ ผมว่า City มากกว่า Yaris Cross อะ ผมมองว่า City ตัว ห้า ประตูด้วยนะ เออ ลืมบอกไป ห้า ประตูครับ ไม่ใช่ สี่
ครับ
ผมว่ามัน มันคุ้มค่า มัน มันแทน Jazz ไง มันยังสามารถขนของอะไรได้ ได้จริง แต่ว่ามันก็มีอาการประจำรุ่นอยู่ อา ประมาณนั้น อา ทีนี้กลับมาของต่างจังหวัดเนาะ อันดับ หนึ่ง ผมให้ สอง ตัวแล้วกัน City กับ Yaris Cross ณ ปัจจุบัน
ครับ City กับ Yaris Cross โอ้โฮยอดขายดีทั้งคู่เลยนะครับ
ใช่ รองลงมาครับก็เป็น Ativ อันดับ สอง
อืม
อันนี้จะไม่ใช่ไฮบริดหรืออะไรเลย เป็น Eco Car
ครับแต่แต่ถ้าเป็นปีหน้ามาเป็นตัวไฮบริดเกิดโผล่มานี่ยังจะให้ขึ้นไปเบอร์หนึ่งเลยไหมครับ
หนึ่ง หนึ่ง เลย ผมว่าน่าใช้สุด ด้วยราคา ด้วยราคาด้วย อืม
อืมครับแต่ตอนนี้เป็นถ้าถ้าเป็นน้ำมันก็เป็นอันดับสองก่อนแล้วกัน
ใช่ครับ เพราะว่าผมมองเรื่องของ Trend ด้วย ตอนเนี้ย หนึ่ง ใคร ๆ ก็มองเรื่องของความประหยัดถูกไหมครับ ถามว่า Ativ ประหยัดไหม มันก็ประหยัด แต่ไฮบริดยังไงก็ทำให้ประหยัดกว่าได้อยู่แล้วอะ เออ เพราะฉะนั้นความ Eco Car มันก็ เขาเรียกว่ากำลังจะหมดยุคไปแล้ว ถูกไหมครับ Eco Car มันจะหมดยุคไปแล้ว เพราะฉะนั้นก็ยังให้อันดับ สอง ซึ่งก็ยังน่าใช้ แล้วก็ดูแลง่าย มันไม่จุกจิกอะไรที่เรารู้กัน
อืมครับใช่ครับอ่ามาถึงที่อันดับสามแล้วครับคุณลิงค์
อะ ผมว่าต้องเป็นไฟฟ้าเพิ่มเข้ามาแล้วแหละ เพราะอย่างน้อยตอนนี้เท่าที่ผมเห็นนะ บี วาย ดี มันเริ่มกระจายเยอะ ก็ยังคงเป็น Dolphin คุ้ม
อืม
อืม
Dolphin นะครับ
Dolphin นะครับ
ใช่ Dolphin คุ้ม เพราะว่าตอนเนี้ยผมมานั่งคิดได้ เฮ้ย ว่า บี วาย ดี มันก็กระจายไปเกือบทั่วแล้ว เออ ก็ถือว่าเยอะ แล้วก็เป็นแบรนด์จีนที่ไว้ใจได้ในไทย ณ ตอนนี้นะ ไว้ใจได้ อา
อืม
เป็น Dolphin อันดับ สาม แล้วกันครับ อืม Dolphin Standard นะ ผมว่าคุ้มกว่า ซึ่งอันดับ สี่ห้า เดี๋ยวผมคิดไม่ออกอะ ต้องให้คุณกันต้องช่วยคิดนิดหนึ่งอะ ผมชึก นึกชื่อแบรนด์ไม่ออก มันเยอะเกินตอนเนี้ย
อ๋ออย่างไอ้อ่า Sealion หก Sealion เจ็ดนี่ถือว่าโอเคไหมครับหรือว่าเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเทียบกับรุ่นอื่นก่อน
คือถ้าถามว่า Sealion เอ่อ หก กับไอ้ตัว เจ็ด เนี่ย ผมไม่รู้ว่าเขาจะลดราคาอีกหรือเปล่าไง ถูกไหมครับ
อืม
คืออย่าง Dolphin เนี่ย ตอนนี้ผมว่านะ ถ้ามันจะลดเนี่ย มันก็แค่หลักหมื่นแล้ว มันไม่ลงไปกว่าแสนแล้ว ผมถือว่ามันซื้อได้ไงครับตอนเนี้ย ผมว่ามันลงไม่ลงไปกว่านี้แล้วแหละ
อืม
ยกเว้นแต่ว่า เขาจะประกาศเพื่อโละ แล้วเอาตัว Minor Change มา แล้วลดเป็นแสนเนี่ย เหลือ เหลือ สามแสนเก้า ก็มีโอกาสถูกไหมครับ ถ้าเขาจะโละจริง ๆ ถ้ามันเหลือเยอะอะ อืมแต่ว่าผมว่ามันไม่น่าลงกว่านี้
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีตัวเล็กมา มาอีกเพิ่ม
แล้วอย่างทาง Great Wall Motor ล่ะครับก็มีตัวราคาดีเหมือนกันนะ Good Cat พวกเนี้ยครับ
อ๋อ พูดถึง ใช่ ๆ ผมลืมไปได้ไงเนี่ย อีกตัวหนึ่งนะที่น่าสนใจเลย นี่ต่างจังหวัดซื้อได้ เพราะว่า เอ็ม จี ก็เห็นเยอะอยู่ เอ็ม จี สี่
อืม เอ็ม จี สี่ ครับ
อา อืม เอ็ม จี สี่ หรือ เอ็ม จี สาม เฮ้ยผมให้ เอ็ม จี สาม สี่แล้วกันแล้วก็ เอ็ม จี สี่ ให้ห้าอืม
ของ เอ็ม จี เอ่อ เอ็ม จี สี่ ให้ห้านะครับ
อืมสามให้สี่
อ่าเดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคุณลิงค์แบบมากๆเลยนะครับก็ที่ให้ความรู้พวกเรานะครับขอบคุณคุณลิงค์อย่างสูงเลยนะครับ